มีส่วน
โอ้ย
โอ้ยดังแปะดังแปะ
ดังสนั่นโดมเลยครับนี่
ดังแปะเลย
เฮ้ยท่าทางเดี๋ยวก่อนท่าทางเหมือนจะหูนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะ
เออ
ทำไม
โอเค
เจ็บเหรอ
อะไรนะครับ
นุ่นนุ่นหนูนุ่นหนูนุ่น
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ยิน
โอ้
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณที่เชียร์หนูนะคะแม่
อะไรนะ ไม่ได้ยิน
อ่า
วันนี้โคตรเจ็บเลยเนี่ย
นี่ลุงฟ้านะไม่ใช่ไอ้ว่องนะ
เออข้างหลังก็ไม่ได้ยิน
ตบให้เจ็บ หน้าด้านแบบนี้เจ็บเป็นด้วยเหรอ
โอ้โหย
อย่าลอยหน้า
โอ้ย
อย่าลอยหน้า
กำลังง้างเลย
ใครขายขนมเปี๊ยะวะ
ไม่มี เสียง
ทำไม
อ๋อไอ้แถบนึง
มีแรงแค่นี้เหรอ
โอ้โหทาซะด้วย
ดูความหน้าหนาหน้ามึนของมันสิแม่ หนูตบขนาดเนี้ย มันยังไม่เจ็บเลย
อืม
อะไรนะแม่
อีกข้างหนึ่ง
ไอ้ข้างไอ้ข้าง
เอออีกข้างหนึ่ง
แม่เขาไม่ได้ยิน
แม่ไม่ได้ยินเนาะ
อืม
ใจร้าย
อ่า
ลุงฟ้าข้างที่ชาไปหมดแล้ว
พูดมาได้ไม่ได้ยินโอ้โหนี่หูนี่วิ่งบล็อกเลยนะตอนเนี้ย พูดได้ยังไง โทษจ้ะ ใจร้าย
ชอบชอบ
ทำไมวีระเสน
เฮ้ย
ทำแบบนี้ไม่เป็นโรคผู้ชายเอาซะเลย ตบเราจนเจ็บหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ใช้ไม่ได้
น่าสงสารเนาะ
เป็นกูกูโพสต์ด่ากูยอมไม่ได้ชายตบ
โพสต์ด่ากูเหรอ
โพสต์ด่าแม่เนี่ยอะไรอะ โทษจ้ะแม่
มึงคงจะดีใจสินะ ที่หนีกูมาได้ แต่มึงรู้ไหมการที่มึงหนีมา มึงทิ้งทุกข์ไว้ให้ใคร เมื่อคืนนี้ยามสอง กูคิดว่าสร้อยม่านเป็นมึง เมื่อคืนนี้